สวัสดีครับ รายการเด็ดอสังหามาพบกับท่านอีกแล้วครับ วันนี้มาในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกสี่ โอ้ หมดเดือนเมษายนแล้วนะครับ เราจะพบกันในครั้งต่อไปในเดือนพฤษภาคมแล้ว แต่รายการของเราซึ่งจัดโดยทางศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย ก็ยังจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อทุกท่านที่มีความรอบรู้เรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ โดยที่เราก็ไม่ได้อยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โดยเฉพาะเนี่ยครับเสนอข้อมูลที่เป็นจริงนั่นเอง เรามาชมรายการนี้กันเลยนะครับ ท่านทราบไหมครับว่าบริษัทพัฒนาที่ดินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ย มีบริษัทอะไรบ้าง วันนี้ผมจะมาแนะนำให้ท่านรู้จัก สิบ บริษัทแรก ตั้งแต่ที่ตั้งกรุงศรีอยุธยา <laughs> ตั้งแต่ที่ตั้งกรุงเทพมาเนี่ยนะครับนะจนถึงปัจจุบันนี้นะ มีบริษัท สิบ บริษัทแรกที่ใหญ่ที่สุดอะไรบ้าง แต่แน่นอนนะครับอาจจะมีบริษัทใหญ่ๆบางแห่งที่ล้มหายตายจากไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในขณะนี้ สิบ บริษัทที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราเก็บข้อมูลมานะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนั้นเนี่ยมีบริษัทไหนบ้างที่ ใหญ่ที่สุด สิบ อันดับแรกนะครับเราเก็บตั้งแต่ปี สาม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด มาจนถึงปีนี้นะครับ สองร้อยหกสิบสี่ แต่เราตัดเอาเฉพาะปี สองร้อยหกสิบสาม ก็คือเมื่อปีที่ผ่านมานี่เองนะครับว่าตั้งแต่ปี สามสิบเจ็ด ถึง หกสิบสาม นั้นเนี่ยนะครับ ยี่สิบหก ปีแห่งความหลังนั้นเนี่ยบริษัทอะไรที่ใหญ่ที่สุด อาจจะมีข้อมูลหลุดไปบ้างนะครับ เช่น Land and House อาจจะพัฒนามาก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะแต่เราเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เราไปปูพรมเก็บข้อมูลทุกเดือนเลยครับ มีโครงการไหนเปิดใหม่อะไรบ้าง นี่คือบทบาทของศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs นั่นเองนะครับ เรามาดูตาราง <coughs> ตารางอันนี้เนี่ยให้ท่านได้เห็นชัดเจนเนี่ยครับว่า สิบ บริษัทแรกนี่เป็นใครบ้างนะครับ อันดับหนึ่งนะครับนะพฤกษาเรียลเอสเตทครับนะเป็นบริษัทอันดับแรกเลยครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับนะถือว่าเป็นบริษัทที่ มีขนาดใหญ่จริงๆเลยนะครับพฤกษาเรียลเอสเตท เปิดตัวโครงการขึ้นมาถึง เจ็ดร้อยเจ็ด โครงการครับโอ้ ไม่แน่นะครับเจ้าของโครงการเนี่ยนะคุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์เนี่ยครับซึ่งท่านก็ให้ความเมตตาจ้างงานเราเป็นระยะระยะอยู่เรื่อยๆเนี่ยครับท่านอาจจะไม่มีโบรชัวร์ของโครงการต่างๆครบเจ็ดร้อยเจ็ด โครงการก็ได้นะครับ แต่ที่นี่เราเก็บข้อมูลโบรชัวร์ต่างๆไว้ครับเก็บไว้ในโกดังเก็บไว้ใน สแกนเก็บเอาไว้เนี่ยนะครับในไฟล์คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยครับเพื่อเป็น reference ในอนาคตนั่นเองนะครับเราเก็บไว้หมดนะครับนะเราหวังว่าอีกสักหนึ่งร้อยปีข้างหน้าเนี่ยไอ้โบชัวต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับจะกลายเป็น antique ก็คือเป็นของเก่าอย่างนี้เนี่ยครับสามารถนำมาขายได้ถึงวันนั้นเนี่ยนะครับนะ ลูกหลานเหลนผมนี่คงจะรวยมากเลยนะเอาของเก่าเหล่านี้มาขายนะครับนี่พูดเล่นนะครับแต่ว่าก็น่าจะมีค่าเยอะเหมือนกันนะครับโบรชัวเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้วหน้าตาเป็นยังไงบ้างเป็นต้นนะครับอ่ะนี่คืออันดับหนึ่งนะครับพฤกษาเรียลเอสเตทเป็นบริษัทมหาชนนะครับนะมีมูลค่ามีจำนวนหน่วยขายสร้างขึ้นมาเนี่ยครับตามที่เราเห็นเนี่ยครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน สี่ร้อยเก้าสิบสาม หน่วยโอ้โหเยอะไหมครับนะมีมูลค่ารวมกัน ห้าแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสาม สามร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านนะครับแล้วก็ เฉลี่ยหน่วยนึงเนี่ยนะครับ สองจุดหนึ่ง ล้านนะครับ นะในกทมและปริมณฑลก็อีกหกร้อยกว่าหน่วยอันนี้น้อยกว่าในต่างจังหวัดนะครับอันนี้เพียงให้เห็นนะครับว่า ทั่วประเทศแล้วกันนะครับว่า พฤกษาเนี่ยสร้างไปเจ็ดร้อยเจ็ดหน่วย สองแสนสี่หมื่นห้าพัน หน่วยเนี่ยครับเจ็ดร้อยเจ็ดโครงการนะครับ ถ้าการแห่งชาติเนี่ยการแห่งชาติเนี่ยสร้างขึ้นมาแต่จัดตั้งขึ้นมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สิบแปดโอ้สิบแปดมาถึงปีหกสี่เนี่ยนะครับมันก็หลายปีอยู่แล้วเนี่ยนะครับนะ หนึ่งแปด สองแปด สามแปด สี่แปด ห้าแปดนะครับสี่สิบปีนะครับแล้วก็อีกหกปีนะสี่สิบหกปีมาเนี่ยนะครับการแห่งชาติเนี่ยสร้างบ้านเยอะนะครับปรับปรุงสลัมมันก็มีเหมือนกันแต่ถ้าเอาแต่เคหะชุมชนอย่างเดียวคือสร้างบ้านให้ขายเนี่ยนะครับสร้างได้หนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าหน่วยนะครับ น้อยกว่าการแห่งชาติไอ้น้อยกว่าพฤกษาเรียลเอสเตทเองนะครับ เรียกว่าฟ้าส่งการแห่งชาติมาเกิดผ่าส่งพฤกษาเรียลเอสเตทมาเกิดอีกครับโอ้โหเหลือเชื่อไหมครับเนี่ยบริษัทเอกชนแห่งนี้นี่สร้าง บ้าน มากกว่าการแห่งชาติแต่แน่นอนนะครับถ้าการแห่งชาติเอารวมบ้านเอื้ออาทรสองแสนกว่าหน่วยเข้าไปด้วยรวมการปรับปรุงสลัมอะไรต่างๆเนี่ยอีกหลายแสนหน่วยเนี่ยครับแต่ไม่ได้สร้างเนี่ยนะครับแค่ไปปรับปรุงทำถนนหนทางอะไรต่างๆเนี่ยนะ อาจจะน้อยกว่านี้อาจจะมากกว่านี้นะครับแต่ว่าถ้านับเฉพาะเคหะชุมชนสร้างเพื่อขายเนี่ยเหมือนกับที่ภาคเอกชนทำเนี่ยนะครับปรากฏว่าพฤกษานี่สร้างมากที่สุดเลยครับนะสองแสนสี่หมื่นห้าพันหน่วย โดยที่ รัฐบาลไม่ต้องออกเงินสักบาทนึงเลยครับ นะรัฐบาลไม่ต้องจ้างพนักงานมาทำงานนะไม่ต้องจ่ายจ่ายโบนัสนะไม่ต้องไปเอาลงทุนแล้วขาดทุนหรือไม่ขาดทุนก็ตามเนี่ยแต่นี่การแห่งแต่นี่พฤกษาเรียลเอสเตทนี่สร้างได้จ้างคนอีกเป็นพันๆคน นะครับมีเสียภาษีให้หลวงอีกต่างหากนี่ครับคุณูปการของบริษัทใหญ่ๆไม่เฉพาะพฤกษานะครับอีกหลายๆบริษัทที่ทำธุรกิจในภาคเอกชนนี่ก็มีส่วนในการช่วยชาติมีส่วนในการพัฒนาชาติมีส่วนในการบำรุงชาติให้ดีขึ้นถึงแม้ไม่ได้ทำราชการก็ตามเห็นไหมครับอันดับที่สอง เอ พี ครับ เอ พี ก็คือ Asian Property นะครับบริษัทนี้ก็อาจจะทำทำโครงการไม่เยอะนะครับสองร้อยเก้าสิบแปดโครงการเห็นไหมครับที่เขียนไว้เนี่ยนะครับสองร้อยเก้าสิบแปดโครงการ รวมทั้งหมด เก้าหมื่นหนึ่งพัน หน่วยนะครับแต่มูลค่า ใกล้เคียงนะครับ สี่แสนห้าพัน ล้านครับ นะ สี่แสนห้าพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้าน ทั้งนี้ทั้งนี้เนี่ยครับนะ หน่วยหนึ่งเนี่ยก็ขายอยู่ประมาณสัก สี่ล้านสี่คือบ้านของ Asian Property เนี่ยราคาสูงกว่าครับเฉลี่ยแล้วสี่ล้านสี่แต่บ้านของพฤกษานี่ มีมากกว่าก็จริงแต่ราคาเฉลี่ยน้อยกว่าก็คือ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท นะดังนั้นเนี่ยมูลค่าของโครงการเนี่ยโดยรวมๆแล้วเนี่ยนะพฤกษาอาจจะ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านแต่ เอ พี นะครับ สี่แสนห้าพัน ล้านก็ใกล้เคียงนะอาจจะไม่ได้เท่ากันทีเดียวแต่ก็ใกล้เคียงนะครับนี่คืออันดับที่สองครับ นะครับส่วน <coughs> อันดับที่สาม คือแสนสิริครับ แสนสิริก็เป็นบริษัทใหญ่โตทุกทุกคนก็คงจะรู้จักเนี่ยครับนะพัฒนาประมาณสามร้อยสิบแปดโครงการนะครับนะแล้วก็จำนวนหน่วยก็ เก้าหมื่นเจ็ดพัน หน่วยนะครับแล้วก็มีมูลค่า สามแสน เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท นะหน่วยหนึ่งเฉลี่ยแล้วก็พอๆกับ เอ พี หรือ Asian Property นะครับ สี่ล้านสามหมื่นหนึ่งพัน บาทครับนี่คือ การพัฒนาของ แสนสิริ เมื่อสักสองปีที่แล้วเนี่ยนะครับแสนสิรินี่เป็นเบอร์สองนะครับนี่ Asian Property แซงมาแล้วครับเป็นเบอร์หนึ่งไอ้เป็นเบอร์สองแทนนะครับนี่คือ การเจริญเติบโตของ Asian Property หรือ เอ พี เนี่ยใหญ่มากเร็วมากในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะเรียกว่าพยัคฆ์ติดปีกนะครับแซงขึ้นมาเป็นอันดับสองท่านเชื่อไหมครับว่า ถ้านับเฉพาะปีเปิดตัวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ สองห้าหกสาม เนี่ยนะครับ ปรากฏว่า เอ พี มาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องนี้ว่าโครงการที่เปิดตัวใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างเดียวเนี่ย เบอร์หนึ่งคือใครนะครับนะแล้วหกสิบสี่ด้วยแต่นี่เอาตั้งแต่ปีสามสิบเจ็ดถึงปีหกสิบสี่เนี่ยครับ เอ พี เป็นอันดับสองไม่แน่นะครับต่อไปอาจจะเป็นอันดับหนึ่งก็ได้นะครับต้องดูกันต่อไปแต่ยังไงก็ตามผมก็เชื่อว่าพฤกษาเรียลเอสเตทเนี่ยยังคงครองแชมป์เนี่ยนะครับถึงแม้ในปีหกสาม หกสี่อาจจะหล่นลงมาบ้างเนื่องจากว่ายังมีหน่วยขายเหลืออยู่เยอะใช่ไหมครับก็เลยไม่เปิดตัวแต่พร้อมที่จะเปิดตัวอีกเยอะมากนั่นเองนะครับ เรามาดูอันดับสี่นะครับในตารางนะครับอันดับสี่คือ Land and House Land and House นี่ก็เคยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ตกมาเป็นอันดับสี่แต่ก็ยังถือว่าอยู่ระดับบนมากเลยนะครับนะฮะแล้วก็อันดับห้าคือศุภาลัยศุภาลัยกับแสนศุภาลัยกับ Asian Property หรือ เอ พี เนี่ยคล้ายๆกันในแง่ที่ว่าศุภาลัยกับ เอ พี เนี่ยเน้นการเติบโตในช่วงหลังมากเลยนะครับเรียกว่าเติบโตอย่างรวดเร็วมากผิดสังเกตเลยเนี่ยครับนะคือ Asian Property กับทางศุภาลัยนะสองเจ้านี้นี่ใหญ่มากเหมือนกันนะครับแล้วก็อนันดานะครับเบอร์หกนะครับเบอร์เจ็ดนี่ก็ Quality House นะครับเบอร์แปดนะครับ แอล พี เอ็น ครับ นะแล้วก็เบอร์เก้า Property Perfect เบอร์สิบ Origin ครับ ข้อสังเกตที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมครับนะข้อสังเกตที่น่าสนใจก็คือว่าเบอร์หกเนี่ยนะครับอนันดาเนี่ย เป็นบริษัทที่เกิดขึ้นมา เมื่อไม่เกิน ยี่สิบ ปีมานี้เองนะครับประมาณ ยี่สิบ ปีมานี้เองคือหลังวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ อีกบริษัทหนึ่งนะครับที่เกิดมาหลังวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ ก็คือบริษัท Origin Property เนี่ยนะครับนะสองบริษัทนี้นี่เกิดมาแล้วก่อนก่อนหลังก่อนที่จะเกิดหลังที่หลังวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ นะครับถือว่าเป็นบริษัทแนวหน้านะแนวเรียกว่าดาวรุ่งอย่างนี้เป็นต้นนะนอกนั้นที่เหลือเนี่ยนะครับเกิดก่อนปี สี่สิบ ทั้งสิ้นแต่ยังประคองอยู่นะครับบางบริษัทอาจจะล้มหายตายจากไปแต่บริษัทเหล่านี้อยู่ยงคงกระทะคงกระพันมากนะครับน่านับถือเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเรามองดูปรากฏการณ์นานมาแล้วนี่เป็นยังไงรู้ไหมครับ อันดับหนึ่งเนี่ยเมื่อก่อนนี้เราคงจินตนาการออกเนี่ยครับอาจจะเป็นบางกอกแลนด์นะครับที่เมืองทองธานีบางกอกแลนด์เนี่ยครับเป็นบริษัทใหญ่มาก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะสามสิบสาม สามสิบสี่ ช่วงนั้นเนี่ยเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วนี่เติบโตใหญ่มาก นะเป็นสร้างเป็น township ก็คือเมืองขนาดใหญ่ ในเมืองนี้เดี๋ยวก็เปิดทาวน์เฮาส์เดี๋ยวก็เปิดบ้านเดี่ยวเดี๋ยวก็เปิดมินิออฟฟิศเดี๋ยวก็เปิดคอนโดมิเนียมนะเปิดอยู่ในที่เดียวกัน อาจจะมีหลายโครงการที่อาจจะมีอยู่ไม่กี่โครงการมีอยู่หลาย หลายเมืองเนี่ยครับนะแต่ว่าเปิดเป็นเมืองเมืองไปเลยเนี่ยนะครับอันนี้เป็นกลยุทธ์ในสมัยก่อนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า เป็นอย่างนั้นนะครับ สวัสดีครับผม Sopon Pornchokchai นะครับมาเรียนเชิญท่านเข้าร่วมงานสัมมนาสำหรับผู้บริหาร เรื่องทิศทางตลาดที่อยู่อาศัยครับ ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนี้เนี่ยครับแต่ละปีแต่ละไตรมาสนั้นมีโครงการอสังหาริมทรัพย์เกิดใหม่เป็นจำนวนมาก ที่ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate ของเราเนี่ยนะครับสำรวจโครงการต่างๆมาอย่างต่อเนื่องทุกวันทุกเดือนนะครับเราก็เลยรู้ว่าสถานการณ์ที่แท้เป็นอย่างไรในแต่ละโครงการที่เกิดขึ้นในแต่ละทำเลที่เกิดขึ้นแต่ละประเภทที่อยู่อาศัยเช่นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์ตึกแถวห้องชุดกลุ่มไหนขายดีกลุ่มไหนขายไม่ค่อยดีเหลืออยู่เท่าไหร่ต้องใช้เวลาขายอีกนานไหมนี่คือสิ่งที่เราจะวิเคราะห์นะครับและแบ่งกรุงเทพมาเป็นทั้งหมดถึงเจ็ดสิบแปดทำเลนะครับมีเราแห่งเดียวที่แบ่งเป็นทำเลต่างๆในแต่ละย่านนั้นเราจะสามารถที่จะรู้ได้จะได้รู้ว่าที่ไหนน่าลงทุนที่ไหนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนี่คือการสัมมนาทิศทางตลาดที่อยู่อาศัยซึ่งเราจัดขึ้นเป็นประจำเลยครับ เรียนเชิญนะครับ ขณะนั้น Land and House ยังไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับยังเล็กอยู่ นะแต่ต่อมาเนี่ย Land and House ชิงขึ้นมาเป็นระดับหนึ่งครับ เพราะว่าไอ้กลยุทธ์ในการสร้างเป็น township ขนาดใหญ่เนี่ยเป็นเมืองขนาดใหญ่เมืองเดียวเนี่ยครับในแง่หนึ่งก็ทำให้เราประหยัดต้นทุนในการโฆษณาอะไรต่างๆนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่เดียวนะครับ นะแต่ว่าประชาชนเนี่ยมีอยู่หลายที่เลยทำเลเยอะแยะใช่ไหมครับ Land and House ก็เลยไปสร้าง ในหลายๆทำเลนะครับดูตามความต้องการของประชาชนในหลายๆทำเลนะครับการทำหลายๆที่เนี่ยมันก็เป็นกลยุทธ์ที่ดีอย่างนึงนะครับก็คือการกระจายความเสี่ยง สามารถที่จะกระจายความเสี่ยงได้ดี นะครับดังนั้นต่อมาเนี่ยโดยยุทธศาสตร์อันนี้เนี่ยครับนะ Land and House ก็มาเลยเป็นเบอร์หนึ่งครับนะเป็นเบอร์หนึ่งแทนบางกอกแลนด์ในเวลาต่อมาคือเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ แต่ภายหลังเนี่ย พฤกษาเรียลเอสเตทเนี่ยมาเป็นเบอร์หนึ่งแทน Land and House โอ้แปลกดีไหมครับ เพราะว่าพฤกษาเรียลเอสเตทเนี่ยก็ใช้กลยุทธ์คล้ายๆกับ Land and House ครับก็คือทำทุกทำเลทำหลายๆทำเลไม่ได้จำกัดใดที่ใดที่หนึ่งนะไม่ใช่ว่าเราถนัดอยู่แถวฝั่งธนก็ทำอยู่แถวฝั่งธนตะพืชตะพือไม่ใช่นะหรือเราถนัดอยู่แถวบางเขนก็ทำอยู่แถวบางเขนตะพืชตะพือไม่ใช่นะครับกระจายไปทั่วนะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับ ทำเหมือนกับ Land and House ตรงที่กระจายทุกทำเลแล้วเนี่ยยังทำทุกระดับราคาด้วย บ้านราคาแพงๆคอนโดราคาแพงๆเนี่ยครับพฤกษาเรียลเอสเตทก็ทำตารางเมตรตารางเมตรหนึ่งเป็นแสนบาทเลยนะครับ ในขณะเดียวกัน ทาวน์เฮาส์ราคาถูกๆเนี่ยครับบ้านพฤกษาราคาถูกๆยูนิตหนึ่งเมื่อก่อนขาย หกเจ็ด แสนนะครับมาเป็นเกือบเกือบล้านมาเป็นล้านหนึ่งล้านเศษๆพฤกษาก็ยังทำ หรือบ้านเดี่ยวนะครับพัดสอนประเภทที่แบบเป็นบ้านราคาปานกลางนะสองสามล้านสี่ห้าล้านอะไรเงี้ยนะครับ พฤกษาก็ยังทำเรียกว่าทำทุก sector ก็ว่าได้ทำทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัย ดังนั้นด้วยกลยุทธ์อันนี้เนี่ยนะครับ พฤกษาเลยกลายเป็นที่หนึ่งครับตลอดเวลาห้วงเวลาประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยพฤกษาเป็นเบอร์หนึ่งมาโดยตลอดเปิดตัวโครงการทุกปีเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งมาโดยตลอดเกือบเกือบราวๆสิบปีที่ผ่านมานะครับ เพิ่งมาถูก เอ พี Asian Property เนี่ยนะครับนำมาเป็นเบอร์หนึ่งเมื่อปีหกสามปีที่แล้วนี่เองครับ เนื่องจากว่าไม่ใช่ว่าพฤกษาทำไม่ได้ดีกว่าเนี่ยครับแต่ว่ายังมีหน่วยขายเหลืออยู่พอสมควรดังนั้นยังไม่จำเป็นต้องเปิดตัวโครงการใหม่นั่นเองนะครับแต่ขณะเดียวกัน เอ พี นี่ก็สามารถที่จะขายแล้วก็ตรงใจคนซื้อได้เยอะมากนะก็เลยขยายตัวแล้วก็ร่วมกับทางญี่ปุ่นบ้างอะไรต่างๆนะนี่ก็เป็นกลยุทธ์อีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ยก็คือสิบบริษัทแรกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเชียวนะครับไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพนะครับเพราะบริษัทเหล่านี้นั้นไปทำในต่างจังหวัดด้วย เดี๋ยวว่างเลยมาคุยอีกนะครับว่าบริษัทสิบบริษัทที่ใหญ่ที่สุดที่ไปทำต่างจังหวัดนี่คือบริษัทอะไรแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยครับเรากลับมาดูที่ตารางอีกนิดหนึ่งนะครับในตารางเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่าสิบบริษัทแรกนี้นะครับมีโครงการรวมกันเท่ากับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับเห็นไหมครับที่อยู่ข้างล่างสุดนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ผมวงเป็นสีแดงๆไว้นะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหน่วยขายเนี่ยนะครับมีรวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหน่วยขาย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น นี่ครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นมูลค่านะครับเท่ากับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ราคาเฉลี่ยสิบบริษัทแรกนี้ขายแพงกว่าเพื่อนนะครับคือ หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือลักษณะเป็นอย่างนั้นก็คือ บริษัทใหญ่ๆเนี่ยมักจะทำของแพงออกมาขายนะบริษัทเล็กๆอาจจะทำของที่ถูกกว่านะครับคือสมมติถ้าเกิดบริษัทส่วนใหญ่ก็ขายกันที่หนึ่งร้อยบาท บริษัทมหาชนสิบบริษัทนี้เนี่ยจะขายเฉลี่ยแล้ว ที่หนึ่งร้อย สิบสามบาทนะเพิ่มกว่ากันประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเรียกว่า significant นะก็คือบริษัทใหญ่ๆมักจะสร้างของแพงกว่าเพราะว่าต้นทุนก็อาจจะมากกว่านะครับแล้วก็ ยัง มีแบรนด์ที่ดีกว่าจะสามารถเรียกขายได้ในราคาที่สูงกว่านะครับแต่พอถึงตอนนี้เนี่ยครับขออนุญาตกลับมาที่นี่ครับบริษัทชื่อ บริษัทชื่อ แอล พี เอ็น นะครับนะขออนุญาตดูสกรีนสักเล็กน้อยเนี่ยนะครับนะ แอล พี เอ็น เนี่ยนะครับ อยู่ไหนละเนี่ยนะครับ แอล พี เอ็น เนี่ยครับราคาขายเฉลี่ยเนี่ยครับล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พันบาทครับผมวงไว้เป็นสีแดงเห็นไหมครับนะ เนี่ยหนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่น ขอโทษหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พันบาทครับ แอล พี เอ็น นี่สร้างบ้านถูกที่สุดในหมู่มวลบ้านที่สร้างทั้งหลายเนี่ยครับ แอล พี เอ็น นี่เน้นสร้างคอนโดราคาถูกออกมาขายนะครับ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเน้นอย่างนั้น เมื่อก่อนสร้างทาวน์เฮาส์ราคาถูกขายก็มีนะครับ แอล พี เอ็น แต่นี่มาสร้างเน้นทาวน์คอนโดราคาถูกขายบางโครงการของเขาเนี่ยครับมีเป็นหมื่นหน่วยเลยครับโอ้โหใหญ่มากเลยครับ เรียกว่าฟ้าส่งการแข่งแห่งชาติมาเกิดแล้วเนี่ยครับยังพาส่งพฤกษาเรียลเอสเตทมาเกิดในฐานะที่สร้างของเยอะมากเยอะกว่าการแข่งชาติและยังพาส่ง แอล พี เอ็น มาเกิดอีกทั้งที่สร้างราคาถูกๆขายแข่งกับการแข่งชาติสินะ แต่ว่ากลยุทธ์ของ แอล พี เอ็น ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับอาจจะสักสี่ปีที่ผ่านมานะครับไม่เกินนี้นะครับ แอล พี เอ็น เน้นทำคอนโดราคาปานกลางราคาค่อนข้างสูงครับอย่างเช่นราคาสามล้านสี่ล้านห้าล้านเนี่ยทำมาปรากฏว่า แอล พี เอ็น ทำออกมาเนี่ยครับขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับเมื่อก่อนทำของถูกขายแต่ทำของถูกขายเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้ผู้มีรายได้น้อยเนี่ยครับไม่ค่อยมีเงินซื้อ ไม่ใช่เพราะโควิดนะครับเป็นตั้งแต่ปีหกสองแล้วนะครับเศรษฐกิจแย่มากมาโดยตลอดนะครับนะแต่รัฐบาลบอกว่าเศรษฐกิจดีเป็นบวกเนี่ยนะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยเศรษฐกิจแย่ลงแย่ลงนะครับชาวบ้านที่จะซื้อบ้านคอนโดราคาถูกๆเนี่ยนะครับไม่ค่อยมีเงินซื้อก็อยู่กับสามแม่ผัวลูกสะใภ้ก็ยังอยู่รวมกันบ้างก็ได้หรืออาจจะเช่าบ้านเขาอยู่เลยอะไรก็ตามเนี่ยครับไม่ค่อยได้ซื้อแต่คนที่มีรายได้ปานกลางค่อนข้างสูงเนี่ยนะครับยังมีเงินซื้อนะครับยังมีเงินซื้อไม่ค่อยเดือดร้อนจากภาวะพิษภัยเศรษฐกิจหรือเรื่องโควิดเท่าไหร่นะดังนั้น แอล พี เอ็น เนี่ยครับไปทำคอนโดราคาปานกลางนะขายปรากฏว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอีกเหมือนกันนะครับดังนั้นราคาเฉลี่ยตอนนี้เนี่ยครับก็คือเป็น หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยครับราคาบ้าน หรือจริงๆก็คือคอนโดของ แอล พี เอ็น เนี่ยครับเฉลี่ยแล้วล้านสองเท่านั้นเองนะครับ ผมก็เลยขนานนาม แอล พี เอ็น ว่าเป็นขวัญใจคนจนครับ แต่ว่า แอล พี เอ็น บอกอย่าเรียกอย่างนั้นฟังและเขินนะครับตอนหลังเขาทำของแพงออกมาขายปรากฏว่าขายดีใช่ไหมครับเพราะว่าของราคาถูกๆเนี่ยอาจจะขายยากถึงแม้ แอล พี เอ็น จะขายได้ดีกว่าเพื่อนนะครับในแง่ของคอนโดราคาถูกแต่ก็ยังฝืดเมื่อเทียบกับขายคอนโดราคาปานกลางราคาแพงนะครับนี่คือภาพรวมที่เกิดขึ้นนะครับในประเทศไทยตั้งแต่เปิดตัวมีการสำรวจมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับสิบ บริษัทแรกเนี่ยก็คืออย่างนี้นะครับนำโดย แอล พี นำโดยพฤกษาเรียลเอสเตทเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เอ พี เป็นเบอร์สองนะครับแล้วก็แสนสิริเป็นเบอร์สามนะมีทั้งหมดสิบ บริษัทดังกล่าวนี่คือสิ่งที่เราควรจะได้ทราบนะครับว่าสิบ บริษัทแรกเนี่ยที่เป็นบริษัทชั้นนำเป็นอย่างไรบ้างแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยครับบริษัทเหล่านี้เนี่ยจะครองส่วนแบ่งตลาดสิบ บริษัทแรกเนี่ยครับครองส่วนแบ่งตลาดประมาณสักหนึ่งในสามอะไรต่างๆก็ตามหรือหนึ่งในสี่ก็ตามเนี่ยนะครับไม่มีบริษัทไหนบริษัทเดียวนะครับที่จะครองส่วนแบ่งตลาดได้เจ้าเดียวหรือมีอยู่สองเจ้าครองส่วนแบ่งตลาดอยู่แค่นั้นเหมือนกับโค้กกับเป๊ปซี่มีอยู่สองเจ้าเนี่ยนะครับอาจจะมีเอสมีอย่างอื่นบ้างก็ได้แต่น้อยมากนะมีอยู่สองเจ้าที่สู้กันไปสู้กันมาแต่นี่ยังมีเป็นสิบบริษัท บริษัทมหาชนทั้งหลายเนี่ยมีประมาณสักห้าสิบกว่าบริษัทนี่แหละครับนะแต่ที่ active มากๆเนี่ยจะมีสัก ยี่สิบถึงสามสิบ บริษัทเนี่ยนะครับและมีบริษัทนอกตลาดจำนวนหนึ่งที่ยัง active มากดังนั้นในวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับไม่มีใครที่จะมาครอบงำตลาดได้แต่แน่นอนนะครับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมีได้ความได้เปรียบสูงกว่ามีแบรนด์ที่ดูดีกว่าอาจจะมีชื่อเสียงอาจจะในวงเล็บอันจอมปลอมหรือไม่ก็ตามเนี่ยครับอันที่สองเนี่ยบริษัทมหาชนเหล่านี้ไปออกหุ้นกู้นะต้นทุนการเงินก็ถูกกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ว่ารัฐบาลเราก็ควรจะส่งเสริมบริษัท เอส เอ็ม อี บ้างเนี่ยนะครับเพราะว่าบริษัทเหล่านี้นี่ก็เป็นการสร้างงานให้กับประชาชนทั่วไปด้วยนะครับนี่คือสิบบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่อยู่อาศัยของประเทศไทยนะครับซึ่งผู้ที่จะ ทำข้อมูลเหล่านี้มาให้ท่านดูได้ก็คือที่นี่ที่เดียวนะครับ ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs นั่นเองนะครับ สนใจเรื่องความรู้เกี่ยวเรื่องอสังหาริมทรัพย์อย่าลืมนะครับ มาดูที่ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs ครับ หมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการเด็ดอสังหาในวันนี้ ซึ่งศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยตั้งใจที่จะมอบให้ทุกท่านโดยเฉพาะนะครับ ศูนย์ข้อมูลของเรานั้นให้บริการเรื่องเกี่ยวกับการประเมินค่าทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ทำสำรวจวิจัยอสังหาริมทรัพย์แต่ไม่ได้เป็นนายหน้าหรือไม่ได้ไปพัฒนาที่ดินเองโดยตรงนะครับ หวังว่าท่านดูรายการนี้แล้วจะได้ประโยชน์ แต่ถ้ามีข้อแนะนำติชมรายการมาบอกมาได้เลยครับ เราจะได้ไปปรับปรุงให้ดีขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ถ้าท่านส่งความคิดความเห็นมาเรามีรางวัลให้ท่านด้วย เอาละครับ วันนี้ทีมงานของผมเองรวมทั้งผมเองเนี่ยครับขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์ สวัสดีครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในการรับชมนะคะ